สวัสดีครับ พบกับช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชคโคราชครับ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันศุกร์ครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหก เวลาตอนนี้ แปดโมงสิบสี่ นาทีครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตเรทไม้แรก ศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้กันครับ เรทไม้แรกเรทของจริงจากเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ ไม่ใช่เรทคาดการณ์ไม่ใช่เรทคิดเองไม่ใช่เรทพูดเองแต่มันคือความจริง เราจะได้รู้ก่อนเพื่อนหรือบางคนก็อาจจะรู้มาจาก Facebook แหล่งข่าวสารทั่วๆไป แต่ของเราเนี่ยสำหรับคนที่เข้าเฟซแล้วเล่นเฟซแล้วไม่เจอเล่นไม่ว่าจะเป็น Twitter ไม่ว่าจะเป็น TikTok อะไรหลายๆอย่างที่เขาเล่นแล้วเขาเออไม่สามารถดูได้เราก็มาดูอีกหนึ่งช่องทางครับ เดี๋ยวผมก็ไปอัปเดตทางเพจ มวยไทยทีเด็ดและมวยเด็ดเซียนโชคเหมือนเดิมครับอ่ะมาดูคู่ที่หนึ่งเจริญดวงบูรณามวยไทยพบกับเพชรตะวันเพชรจินดา มวยคู่นี้ตามคาดเรทค่อนข้างลึก เรทเปิดไม้แรกอยู่ที่เพชรตะวันเพชรจินดาเป็นต่อ เจ็ดสี่ สองหนึ่ง เมื่อคืนอยู่ สองหนึ่ง วันนี้ เจ็ดสี่ วิ่งไปวิ่งมา เจ็ดสี่ สองหนึ่ง คู่ที่สองโรบอคอปออุดอุดรพบกับนิติกรสวนน้ำทานคีรี เมื่อคืนนี้ยังอยู่ที่เสมอไหนเสมอกัน ณ เวลานี้ แปดโมงสิบห้า นาทีเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่โรบอคอปเป็นต่อ สิบเก้า มวยคู่นี้ไม่ห่าง มีสิทธิ์ที่จะวิ่งข้ามวิ่งไปวิ่งมาได้ตลอด คู่ที่สาม สิงห์ดำกาแฟโฟกัส พบกับเพชรก้าอินไฟสไตล์ มวยคู่นี้ประมาณสามทุ่มเสมอไหนเสมอกันนะ ณ เวลานี้อยู่ที่เสมอเพชรก้า มีสิทธิ์ที่จะข้ามไปข้ามมาเหมือนกัน ส่วนคู่เอก เอกลักษณ์สอสมานกาเมนพบกับเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่ มวยคู่นี้เดิมทีเปิดที่เสมอเอกลักษณ์ ตอนนี้เป็นเอกลักษณ์ต่อ ห้าสี่ อ่ะ เบื้องต้นเรท เรทไม้แรกก็มีเป็นเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันอาทิตย์ เนื้อตัวน้ำหนักเนี่ยเน้นๆเลยวันอาทิตย์นี่ข้อข้อมูลตรงนี้เป็นเป็นข้อมูลที่ต้องดูละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ ขอบคุณสมาชิกพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกการติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันอาทิตย์ตอนเช้าประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตก่อนเข้าสนามเหมือนเดิมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ